สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะนำเสื้อนะครับของทีมฟุตบอลในประเทศอังกฤษนะครับทีมนั้นก็คือ liverpool นะครับมาแนะนำให้ท่านได้ชมกัน สอง แบบนะครับที่เห็นอยู่ในคลิปนี้นะครับ ตัวสีแดงนะครับก็เป็นตัวเสื้อทีมเหย้านะครับที่เราเห็นกันดีนะครับ แล้วก็ตัวสีเทานะครับก็จะเป็นเสื้อทีมเยือนนะครับ ซึ่งเสื้อทั้ง สอง ชุดนี้นะครับจะใช้ในฤดูการแข่งขันคศ สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ในปีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแต่ละตัวเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เรามาเริ่มที่ตัวทีมเหย้ากันก่อนนะครับ สีแดงนั่นเองนะครับ ปีนี้นะครับไนกี้นะครับเป็นผู้ผลิตเสื้อให้ทีม liverpool นะครับ ตัวนี้นะครับที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็นเสื้อเกรด Player นะครับเกรด Player นะครับ ซึ่งเสื้อของ liverpool ตอนนี้นะครับที่ออกมาจำหน่ายเนี่ยก็จะมี สอง เกรดหลักๆนะครับ ของแท้นะครับนี่พูดถึงของแท้นะครับ เกรดแรกก็คือเกรด Player ตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกเกรดหนึ่งก็เกรดเป็นเกรด เขาเรียกว่า Stadium นะครับ ก็คือเกรดทั่วไปนะครับ ราคา สอง เกรดนี้ก็จะแตกต่างกันนะครับสำหรับเกรด Player แบบนี้นะครับ ราคาทั่วไปจะอยู่ที่ สี่พันหกร้อย บาทนะครับ ส่วนเกรด Stadium นะครับ ราคาจะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับ สำหรับปีนี้นะครับ อย่างที่บอกนะครับ ผู้ผลิตก็คือ Nike นะครับ เสื้อตัวนี้นะครับ ได้ ใช้เส้นใยนะครับ จากขวดน้ำพลาสติกที่นำมารีไซเคิล แล้วก็เอามาถักทอเป็นเสื้อแข่งของทีม liverpool ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับที่คอเสื้อนะครับจะใช้คล้ายๆสีส้มนะครับ ก็จะมีหลายคนแซวนะครับว่า เสื้อของ liverpool ปีนี้นะครับ เหมือนของเสื้อของโรม่าเลยนะครับผม ตัวนี้อย่างที่บอกเป็นเกรด Player นะครับ เพราะฉะนั้นเนื้อผ้านะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะมีลายนะครับ ลายของเนื้อผ้า texture ของเนื้อผ้าแบบนี้นะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากเกรด Stadium นะครับ ที่เป็นผ้าแบบธรรมดานะครับ ไม่มีรูระบายอากาศ แล้วก็เนื้อผ้าจะไม่เป็นแบบนี้นะครับ เกรด Stadium จะเป็นผ้าเหมือน อ่าบอกตามตรงเลยนะครับว่ามันเหมือนของเกรด A มากเลยสำหรับเกรด Stadium นะครับ ถ้าท่านใดมีกำลังนะครับ ก็แนะนำว่าให้ซื้อเป็นเกรด Player จะดีกว่านะครับ จุดต่างนะครับสำหรับเกรด Player และเกรด Stadium นะครับ ก็คือหนึ่งนะครับเนื้อผ้าเลยนะครับ ต่างกันเยอะนะครับสองนะครับสองนะครับก็คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นเฟกยางนะครับ เกรด Player เนี่ยจะเป็นเฟกยางนะครับ ตัว liverpool ตัวนี้ก็ตัวนกตัวนี้ก็จะเป็นเฟกยางเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นเกรด Stadium เนี่ยก็จะเป็นปักนะครับ เป็นปัก นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นเฟกเหมือนกันนะครับสำหรับเกรด Player และเกรด Stadium นะครับ แล้วก็ของ Stadium นะครับก็จะมีตรงนี้นะครับของแท้นะครับ จะมีตรงนี้สกรีนอยู่เป็นสีทองนะครับ แบบนี้นะครับ ลวดลายก็จะเป็นลวดลายสีแดงสลับส้มนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ถามว่าตัวนี้ ถ้าถามผมสวยไหมนะครับก็สวยนะครับแต่ถ้าให้คะแนนเต็มสิบนะครับตัวนี้ผมให้ หกจุดห้า เท่านั้นนะครับเพราะว่าเป็นการออกแบบดีไซน์ที่แบบพื้นๆมากเลยนะครับสำหรับ Nike นะครับสำหรับเสื้อแข่งของ Nike ก็รู้กันอยู่นะครับว่าเขาดีไซน์ออกมาได้แบบ เรียบเรียบแล้วก็เปลี่ยนสีเปลี่ยนนิดเปลี่ยนหน่อยก็เปลี่ยนให้ทีมอื่นๆหลายๆทีมก็แบบเดียวกันแบบนี้นะครับ มันมันดูเป็นเสื้อโหลจนเกินไปนะครับสำหรับเสื้อของ Nike นะครับ ต่อไปมาดูด้านหลังกันบ้างนะครับสำหรับเสื้อเกรด Player ของทีมเหย้า ปีนี้นะครับด้านหลังตรงคอเสื้อนะครับก็จะมีสัญลักษณ์ คบเพลิงแล้วก็เลขเก้าสิบหกของเก้าสิบหกดวงวิญญาณนะครับตรงนี้ก็จะเป็น flex นะครับเป็น flex ไม่ได้เป็นปักนะครับ ที่คอด้านหลังนะครับก็จะมีเป็นสีเขียวนะครับตรงนี้เป็นสีเขียวนะครับแล้วก็ขาวตัดกับสีส้มตรงนี้นะครับที่ปกคอด้านหลังนะครับ แล้วก็เป็นลาย texture ลายสายฟ้าแล้วก็ลาย texture เสื้อนะครับแบบนี้เลยนะครับ ด้านข้างสกรีน สปอนเซอร์รองนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมไม่ได้ติด arm มาด้วยนะครับไม่ได้ติด arm มาด้วยถ้าใครอยากติด arm ก็ไปติดได้ติดชื่อติดเบอร์ก็ติดได้ครับแต่ต้องจ่ายตังค์เพิ่มนะครับแล้วแต่ ตัวแล้วแต่ชื่อว่าเขาคิดเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้นะครับด้านหลัง ที่ผ่านไปก็จะเป็น ตัว เสื้อทีมเหย้านะครับเสื้อทีมเหย้าชุดแดงนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเสื้อทีมเยือนที่ใช้ในปีคศสองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นี้นะครับ และนี่นะครับเป็นเสื้อชุดเยือนของสโมสร liverpool เอฟ ซี นะครับในปีคศสองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นี้นะครับพื้นเสื้อนะครับก็จะเป็นสีครีมนะครับสีครีม ลายเสื้อนะครับเนื้อผ้านะครับก็จะเป็นเหมือนตัวสีแดงเลยนะครับเส้นใยทอจากขวดพลาสติกที่นำกลับมารีไซเคิลนะครับตัว Nike นะครับก็จะเป็น flex เหมือนกันนะครับสำหรับตัวเกรด Player นี้นะครับถ้าเป็น ตัว Stadium ก็จะเป็นปักเหมือนตัวสีแดงนะครับถ้าเป็นเกรด Stadium นะครับราคาก็เท่ากันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเกรด Player ก็จะอยู่ที่ สี่พันหกร้อย บาทเกรด Stadium ก็จะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับตัวนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับพื้นจะเป็นสีครีมนะครับตัดกับ สีเขียวนะครับที่มีสีเขียวด้านข้างแล้วก็ที่ ขอบแขนนะครับ ตัวนี้จะเป็นคอปกนะครับคอปกนะครับนี่นะครับสวยนะครับตัวนี้ถือว่าสวยนะครับ แล้วก็ตัดกับสีส้มขาวเหมือนอด้านหลังของตัว Player ตัวทีมเหย้านะครับ เหมือนกันเลยนะครับนี่ผมเอามาให้ดูทาบกันนะครับคล้ายๆกันนะครับสีของปกเสื้อนะครับแต่จะแต่ว่าจะเรียง อ่าสลับกันนะครับ สำหรับสีของปกเสื้อนะครับ ที่ตัวโลโก้นะครับ ที่ตัวโลโก้จะใช้สีเป็นสีส้มนะครับ สีส้มนะครับ ซึ่งต่างจากตัว ทีมเหย้านะครับที่ใช้เป็นสีขาวนะครับ สีขาวพื้นส้มนะครับ นี่แบบนี้นะครับ ด้านข้างของปลอกแขนนะครับเอ้ยด้านข้างของแขนก็จะเป็นสปอนเซอร์รองนะครับ สปอนเซอร์หลักก็จะอยู่ที่หน้าอกเหมือนเช่นเคยนะครับ Standard นะครับ Charter นะครับ ตัวนี้นะครับเกรด Player นะครับ ก็จะมี ตรงนี้เหมือนเช่นกันนะครับ สีทองนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ คอปกนะครับ คอปกแล้วก็มีสัญลักษณ์ดวงไฟทั้ง เก้าสิบหก ดวงวิญญาณทั้ง เก้าสิบหก นะครับ แล้วก็คบเพลิงอยู่ด้านหลัง เช่นเคยนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นเนื้อผ้าเหมือนด้านหน้าเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวทีมเยือนเนี่ยผมถือว่าสวยนะครับ สำหรับเสื้อ Nike นะครับเกรด Player นี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าเขาไม่ได้ทำเป็นทรงเข้ารูปนะครับ เพราะฉะนั้นท่านใดที่ชอบใส่รัดรูปนะครับ ต้องลดหนึ่งไซส์นะครับ ต้องลดหนึ่งไซส์ มันจะใส่รัดรูปเลยนะครับ แต่ท่านซื้อตามไซส์ที่ท่านใส่เนี่ย มันก็จะเอาโคร่งๆนิดนึงนะครับ ท่านใดที่อยากใส่รัดรูปนะครับ ก็ต้องลดหนึ่งไซส์นะครับ ตัวนี้อย่างที่บอกนะครับว่าของแท้นะครับ ราคาจะอยู่ที่ สี่พันหกร้อย บาทสำหรับเกรด Player นะครับ ถ้าราคามันสูงไปนะครับ ท่านก็สามารถลดระดับลงมาเป็นเกรด Stadium นะครับ ซึ่งจะอยู่ที่ราคา สองพันเก้าร้อย บาทนะครับ แต่ว่าเนื้อผ้าแล้วก็ จุดต่างๆ ก็จะมีแตกต่างกันบ้างนะครับ แตกต่างที่เนื้อผ้าแล้วก็พวกสัญลักษณ์เฟกพวกนี้นะครับ ส่วน detail สีอะไรพวกนี้คือเหมือนกันนะครับ แต่แต่ถ้าท่านใดยังคิดว่า สองพันเก้าร้อย มันแพงไปนะครับ มันแพงไปนะครับ ก็ไปอุดหนุนหรือหาตามพวกของก๊อปปี้นะครับ ที่เขาขายกันเยอะแยะนะครับ ก็หาซื้อมาใส่กันได้นะครับ ก็ตามกำลังงบของแต่ละคนนะครับ ไม่ว่ากันนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดถูกใจ กดกระดิ่งให้เราเป็น รางวัลสำหรับการรีวิวเสื้อทั้งสองตัวนี้ด้วยนะครับ จะขอบพระคุณมากเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ